เมื่อ สี่สิบ ปีก่อน ผืนนาแห่งนี้เป็นมรดกชิ้นสุดท้ายก่อนที่ท่านจะจากไป
พ่อ
เออ
พี่ช้างหญ้าเยอะแย่แล้ว
ใบกว้างต้องช้างแดง
ในวันนั้นผมสงสัยว่าทำไมพ่อจึงชอบพูดคำเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ช้างพี่ช้างพี่ช้างอยู่ไหม
เออ
หญ้ามันขึ้นเยอะอย่างเนี้ยเราจะได้กินกันไหมเนี่ย
ใบกว้างต้องช้างแดง
พ่อครับทำไมใบกว้างต้องช้างแดงละพ่อ
หืม
ถึงผมจะไม่ได้คำตอบในวันนั้น แต่วันนี้ผมรู้แล้วว่าทำไมพ่อของผมจึงต้องพูดคำนั้นออกมา ช้างแดง สี่สิบ ปี เพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกร